เริ่มได้ครับ ก็เป็นกฎ Limit Break in Memory Plus นะครับ สามารถที่จะใช้เกรดสาม V ได้นะ
อ่าเริ่มก่อนครับ
เกรด สาม V ได้ แต่ก็
ครับผม
power ลด สองพัน กับไม่ได้กิฟนะ
ลง
power พื้นฐานลดสองพันนะไม่ได้กิฟนะครับ
เมื่อนี้ลงเปิดห้าหาสาม
เป็น deck Link Joker นะครับ เจอกับ deck Oracle นะครับ มาดูกันว่าเป็นยังไง
เจอหน้า
นะซูซาโนะนะ ไม่ได้กิฟนะ แล้วก็ power ลด สองพัน
ผมเอาดอไปใส่ถ้าผมใส่ดอไอ้สี่ผมก็สู้ได้แต่ผม
ได้จั่ว
เอาดอ
เดียว อ่าปล่อยครับ ไม่มีทิก ไม่มีทิกเกอร์ครับ รอครับ ลงครับ ลงครับ ลงสนามไว้หน้าสนาม
แปดพัน
ไม่มีการจั่วการ์ดตัวนี้บอกห้าพันครับ อ๋อ สิบสาม เก้า ยี่สิบสองครับ ปล่อยครับ ไม่มีทิกเกอร์ครับ
สิบเจ็ด
จบครับ
เปิดเจ็ด
แล้วมือผมมีสองใบ
ดอแหวน คิว
มันต้องมีทิกเกอร์ตกสามใบถึงจะรอด
ทิ้ง
ไม่ตก นี่ไงยูมาแล้วเนี่ย นี่ไง ยูแล้ว
จบเทิร์น
เองของจริงเลย เฮ้ยมันไม่ กดดัน ตานี้เล่นอะไรไม่มีดีเลยเนี่ย เดี๋ยวผมขอ
หมื่นแปดครับพิมพ์ไม่ทิกครับ
เก้าพันเดียว
อ่าหมื่นแปด
ลุก
ไม่อ่าไม่กัน ปล่อย
เก้าพันแหวน
ไม่มีทิกเกอร์ครับ
เช็คครับ
อันนี้ตีคนแรกทำลง
อ่าสกิล
ลองดู
โซบะครับ
ตอนแรกผมจะใส่คีย์สิบหกแต่ใจไม่มา
อันนี้ออกจากเกมเลยป่ะ
อ่าออก
แล้วผม
โอเคครับ
เนี่ยเด็กแรกคีย์ผมก็ลองแค่มาก
เก้าพัน
ดอก
นี่
ลงครับมันลงเปิดสอง
เก้าพัน
แสดงหนึ่งใบครับ
จบเทิร์นจบ
แล้วก็ไว้บนกองครับอีกใบไว้ใต้กองครับ อ่า หลังจากนั้นครับกด skill ครับ counter blast หนึ่งครับ แล้วก็ soul หนึ่งครับ
เดี๋ยว
อันนี้เหรอ
ต่อไปอ่ะ
ใช่นี่ไหมครับ
อ่า
วางอยู่นี่
เปิดสองแล้วก็เอาขึ้นมือแล้วก็ใช้ความสามารถ trigger ครับ ฮิวหนึ่งบวกอ่าพลัง แล้วก็ตัวหนึ่งครับ โอเคครับ ตัวนี้ลง อ่าใบการ์ดบนกองหนึ่งใบ
ถ้าเกิดมันบล็อกบล็อกผมว่าก็สู้ได้อยู่
แล้วก็บวกหมื่นบวกคีครับ
แต่สุดท้ายที่เราเล่นเกียร์สามหกสิบใบ
อ่าหลังจากนั้น ลงตัวนี้ครับ แล้วก็ลงตัวนี้ครับตัวนี้ลงครับ เปิดห้าหาสามครับ
เขาจะทำคีสามถึงแล้วใช่ไหม
คิวก็คือ
แต่เป็นคีแล้วก็เป็นพีจี มันจะดูดีกว่า
หกสี่
เปลี่ยนใบเดียว
เมื่อมีการเปิดการ์ดตัวนี้บวกห้าพันครับ
โอเวอร์ลอด
สิบเก้ากันทีนี้มันเลย
ตัวนี้บวกเป็นสองหมื่นเป็นสามหมื่นสอง
ที่โซบัสหนึ่ง
อ่า
บวก
สิบสามบวกสามสิบสอง
โซบัสหนึ่ง
เป็นสี่สิบห้าครับ
ปล่อย
สองคีย์นะครับ
จำได้ใช่ไหม
หนึ่ง
เขียน
สองรอ trigger รอการ์ดหนึ่งใบส่งพลังให้ตัวนี้ครับ
รอพลังแวนครับ
ไม่มี trigger ตัวนี้สองหมื่นสองพันตีเป็นการ์ดครับ
สกิลเมื่อลงคอร์บัสตัวหนึ่ง
เอ้า รีบเออเออผมแรงแล้วผ่านแล้วพี่เล่นได้เลย รีบไปไหน
เก้าสองคีวัน
สองห้า
ครับผมจบเลยครับ
สองสี่
สแตน
ยี่สิบสามสองคีวัน ยี่สิบเก้า
ไล่ล่าง ลงสนามชาร์จ บ่ายสาม
ยี่สิบเจ็ดสองคีวัน เฮ้ยยี่สิบเจ็ดที่เดียวที่เดียว แต่ยกเว้นสกิลโอเค เชิญ ฮิว เปิดสาม
ถ้าลงมาบวกหมื่นบวกหมื่นทุกคนอ่ะ
หมื่นเดียว
ผมเจอผมปวดหัว เราที่เรา
ซิกเมท สิบ
อ่าสกิลนี้ครับ ec19 สนามบายสอง สกิลนี้ลงสนามบายอ่าสบายครับเปิดแสดงการ์ดเจ็ดใบ
ลงไปซื้อ ต่อไป
มี สี่สิบเก้าครับเอาขึ้นมือ
เก้าพัน
Battle Phase ครับ
สองพัน
ได้นะฮะ
เตรียมพลังงาน skill counter blast เก็บบายสี่ใบครับ
สี่แวน
สี่ใบแตกต่างกัน จั่วหนึ่ง อ่าฝั่งตรงข้ามมีเกรดสามใบเรียหรือมือรวมกันสามใบครับ เรียงอย่างเดียวก็ได้มืออย่างเดียวก็ได้ครับ
สามใบใช่ไหมครับ
หรือรวมรวมกันก็ได้ครับใช่
สองสองลุกไปหนึ่งจุด
นี่ครับ
ดอ
อ่ามี
ใบความใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ มีใบคว่ำสามใบครับบวกห้าพัน อ่า
สองสี่ครับ
หนึ่งหมื่นเก้าครับ
ตัวนี้ห้าพันไอ้ตัวนี้เหลือห้าพันเป็นหมื่นเท่าไหร่ฮะ
อ่าเหลือหกพันอ่าอ่าใช่ครับ
เหลือห้าพันฮะเป็นเท่าไหร่ฮะ
อ่าวันนี้หมื่นเก้าครับ
หมื่นเก้า
เอ็ดไป
สองหมื่นห้าครับ
ได้เดียวพอครับ
ครับผม
อ่า ออแวนครับ หมื่นหกครับ
หมื่นหก
ฮิตมีเทค
อ่ะฮะ
หมื่นหกครับฮิตมีเทค
หมื่นหก ตัวนี้ห้าพันใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
สองหมื่น
จบเทิร์น
ดอก ขอ ไลท์ แล้วก็ขอ คอไปเรื่องมาไม่เรื่องสนามเปิดหนึ่ง วางไว้ที่เดิมฮะแล้วก็เปิดแสดงเป็น normal unit ตัวนี้บวกหนึ่งหมื่นครับความสามารถตัวนี้ก็คือถ้ามีการเปิดการสแกนครับ soul charge หนึ่งครับ โอเคจากนั้นลง ลงช่วงนี้ครับ อ่าเสร็จแล้ว กด skill ครับ counter blast หนึ่ง soul blast หนึ่ง อ่ามีเกรดสามใน soul เปิดสามครับ
สิบสี่
หนึ่งอ่ามาเปิดใบหนึ่งใบแล้วก็บวกหมื่นคีครับ อ่าสอง สามอีกแล้วฮะบวกหมื่นคีครับ ใบหนึ่งใบครับ
แอปพีจี
เอาขึ้นมือ ตัวนี้ ตัวนี้เป็นอ่าเป็นสามหมื่น สามหมื่นสามหมื่นสามคลีครับ อ่าสามหมื่นสามคลีตีแวนการ์ดครับ
ได้ฟอนเดอร์ทีเดียวเลยใช่ไหมถ้าไม่ได้
อ่า ให้พลังกับคีตัวนี้ครับ
สาม
ตัวนี้เป็นตัวนี้เป็นหมื่นเก้าครับหมื่นเก้าตีแวนครับ อ่าเมื่อกี้ ได้เช็คครบ trigger unit ตัวนี้บวกหมื่นหนึ่งครับ อันนี้หมื่นเก้ากันนะ
อันนี้สองคีใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ่าค่านี้เท่าไหร่
อ่าข้างนี้ สองหมื่นสองคีตัวนี้หมื่นแปดครับรวมกันเป็นสามสิบแปดครับสามสิบแปดสองคี
ปล่อยข้างนี้ครับ
อ๋อแป๊บนึงนะฮะ
อ่าแล้ว
ตัวนี้หมื่นหนึ่ง ใช่ครับสามสิบแปด
ประมาณนี้ที่เหลือ อันนี้ก็ นี่ก็ทิ้งตัวอันนี้ก็จับโซ
สามสิบเอ็ด
อันนี้ก็ เอานี้ก็ได้อันนี้ก็
สามหนึ่ง
กันครับสองแปด
สามหก
ครับผม ตัวนี้สามสิบแปดครับสองขีด
อ่ะขั้นเท่าไหร่
อ่าข้างนี้หมื่นเก้าครับเก้า
โอเคโอเคครับ
ตัวนี้สามสิบแปดครับสองขีด
ปล่อยครับ
เกียร์
สองคีย์นะครับ
ครับผม โอเคครับจบเลยครับ
ซิกเม
ไล่ละลงสนามชาร์จ ใบสาม อ่าลงสนามครับพัฒนา จะทายรายการใบอื่นของคุณหนึ่งใบครับแล้วก็ใบเรียบการทั้งหมดของคู่แข่งในแถวละอ่าแถวเดียวกับนี้ความครับจะทาไปนี้ใบความทั้งแถว
ขออนุญาตนะฮะ
หนึ่งสี่แวน
โอเคครับ
ขอครับสกิลของใบนี้ครับของเวนครับโซบาร์วิธีเก้าลงสนามใบสองครับ นี่มีสกิลใบนี้ครับลงสนามเปิดเจ็ด
ฟอนต์ เฮ้ยไม่เข้า
มีที่สิบเก้าครับอ่าได้เทคออโต้ครับ เมื่อแวนตีเคาน์เตอร์บาร์หนึ่งลุกครับ
สองสอง
แล้วก็อันนี้บอกว่าถ้าลงสนามก็
สองได้
ตัด
กินสามคนแล้วก็กาชา
ดอผ่าน
หมื่นข้างครับ
สองสี่แวน
อ่าปล่อยครับ
ที่ว่าห้าพัน
ตีครับสกิลครับ เก็บใบสี่ใบ
สุดๆจนหนึ่งผ่าน
ตัวหนึ่ง ใบมือสามใบครับ
ใบมือสามใบนะฮะ
เทคนี้ครับแวนตีเคาน์เตอร์บาร์
สามใบ ใบความมา
ใช่ครับใบความ อ่าขอนับหน่อย
ได้ครับ
อ่าทุกๆสามใบลบห้าพันครับ ตอนนี้ใบไปหกใบลบหมื่นห้าครับ
ก็คือตัวนี้ตัวลบห้าพันนะฮะ
ติดลบด้วยครับ หมื่นหนึ่งครับ
ตัวไหนตัวนี้
ใช่ครับ
อ่า พี จี ครับ
เช็คครับ second check หมื่น van ครับ
ปล่อยครับ
หมื่นห้า
หมื่นห้ากันหมื่นห้าอ่าหมื่นหนึ่งหมดครับ
จบ turn ครับ
รอครับ ไม่มีอะไรเคาน์เตอร์บาร์หนึ่งฮะโซนหนึ่งฮะ เปิดสามครับ สามโอเคบวกหมื่นบวกคีครับ แล้วก็ ลง แล้วก็ลงนี้ครับ สองหมื่นครับสองคีตีเป็นการ์ดครับ
พี จี ครับ
หมื่นหนึ่งครับ หมื่นสองครับ บวกทั้งหมดให้ตัวนี้ครับ ตัวนี้เป็นสองหมื่นสองคีนะครับ เป็นยี่สิบแปดครับ ตีเป็นการ์ดครับ
คิวดีทาย บวกห้าพันก็บวกห้าพัน
สามหนึ่ง
จบเทิร์นครับ
รอไลท์ สนามชาครับไลท์สาม
เหมือนเดิมที่พี่คิว ดอ
วันตีครับ
เท่าไหร่ครับ
สกิลครับมันครับมาสกิลก่อน เก็บสี่ใบแตกต่างกันครับ ใบเรียนหรือมือรวมกันสามใบครับ
ความ
ขอนับใหม่ครับ อ่าเทอร์นี้ลบสองหมื่นครับ
ครับผม
หมื่นหนึ่ง
ปล่อยครับ
เช็ค second check ไม่มี trigger
เช็คครับ มี heal trigger ครับ อ่า heal ไม่ได้ แต่ว่าบวก damage ให้ตัวนี้
ลบประมาณเลยครับ
ตัวนี้ก็เป็นหมื่นลบหมื่น
ทีเดียว
เอ้ยไม่ใช่ ตัวนี้ก็
อ่าศูนย์
ศูนย์ใช่ครับ
ตีครับ skill ครับ กินเกียร์สองครับ อ่า บวกสี่พันตามเกรดครับ เป็นเกรดสองบวกแปดพันถ้าบวกแปดพันตายหนึ่งครับ สภาพเขา อ่า เป็น ลบสองพันบวกหนึ่ง หมื่นห้าครับ
หมื่นห้ากันสามหมื่นครับ
หมื่นห้า
หมื่นห้าตัวนี้ศูนย์โอเคปล่อยครับ โอเคจบแล้ว ผมครับ
ผมอาจจะเล่นผิดตอนกันนะผมไม่แน่ใจว่าผมกันถูกหรือเปล่า
ผมก็แข่งครั้งแรกเหมือนกันครับ
<laughs> พอดีผมก็งงของกดไอ้นี่อยู่เหมือนกันนะ
ครับผม ถ้าผมเล่นผิดก็อะไรก็ขอประทานไว้ตรงนี้นะครับขอบคุณมากครับ
ไม่เป็นไรครับผมผมผมก็ขอโทษเหมือนกันนะผมตอนกันผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ากันถูกหรือเปล่า
ครับผม แดมเท่ากันอ่ะ เพิ่งเคยเจอ อี ซี นะครับ ก็ตรงนี้ฮะ
ได้ครับ
โอเคครับผม
แต่ว่า มาไม่ครบ ต้องเอาของความจริงมาใส่